หลังจากในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนเรื่องการทำความสะอาดข้อมูลไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้เราจะมาจัดการข้อมูลกันต่อนะครับ พี่มาดีอยากทราบรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของทุกจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี่มาดีต้องทำไงครับ และพี่มาดีอยากทราบว่าจังหวัดใดมีรายได้เฉลี่ยอยู่ในระดับต่ำ ระดับปานกลาง และระดับสูง พี่มาดีจะมีวิธีจัดการกับข้อมูลยังไงครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ โดยข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ จะเป็นในรูปของ wide format ซึ่งไม่เหมาะที่จะนำไปประมวลผลนะครับ เราจะต้องแปลงให้เป็น long format ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูจะทำการสำเนาชีตนี้นะครับ วิธีการก็คือกด Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ลากออกมานะครับ เราก็จะได้ชีตสองแบบนี้นะครับ ครูเปลี่ยนชื่อเป็น Data นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการเลือกช่วงของข้อมูลนะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรลงนะครับปล่อยนะครับ แล้วก็ Shift แล้วก็เลื่อนไปทางขวาเพื่อเลือกข้อมูลไปทางขวานะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสร้างเป็นตารางนะครับ ให้ไปที่ Insert แล้วก็ Table นะครับ ข้อมูลต้องการสร้างเป็นตารางในช่วงที่กำหนดหรือไม่ กดโอเคนะครับได้เป็นตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการเปิด Power Query Editor นะครับ โดยไปที่ Data นะครับ แล้วก็ From Table Range นะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ เราก็จะได้หน้าตาข้อมูลแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเลือกเป็นช่วงของข้อมูลนะครับ คลิกตรงหัวคอลัมน์นะครับ กด Shift แล้วก็ลูกศรไปทางขวานะครับ เลือกช่วงของข้อมูลให้ครบทุกปีนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Transform นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Unpivot Column นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ในรูปของ Long Format เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อของคอลัมน์นะครับ ให้เป็น year ครับ แล้วก็อันข้อมูลก็เป็น เอ วี จี แล้วก็ income นะครับ แบบนี้นะครับ คลิกเมนู close and load นะครับ เราก็จะได้หน้าตาข้อมูลแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้าง pivot table นะครับ โดยไปที่ insert เลือกคำสั่งว่า pivot table นะครับ กดโอเคนะครับ ได้แบบนี้นะครับครูปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ซูมข้อมูลให้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ ด้านซ้ายคือการแสดงผลนะครับ ส่วนด้านขวาคือการตั้งค่านะครับ เราจะแสดงอะไรบ้าง ตัวอย่างครูอยากจะแสดงจังหวัดนะครับ ครูก็ลากแสดงจังหวัดมาตรงแถวนะครับ ตอนนี้แถวของเราก็จะมีข้อมูลจังหวัดขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงหัวคอลัมน์ครูอยากให้แสดงข้อมูลปีนะครับ ครูก็ลาก year มาลงตรงคอลัมน์นะครับ ตอนนี้ปีก็จะได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อยากจะให้แสดงรายได้เฉลี่ยนะครับ ก็ลาก average income มาแสดงตรง value นะครับ ตอนนี้แสดง sum อยู่นะครับ เรามาแก้เป็นเลือกตรงนี้นะครับ value field แล้วก็เลือกเป็น average นะครับ จัดการกับรูปแบบ เช่น ต้องการให้แสดงเป็นตัวเลขนะครับ ไม่เอาทศนิยมนะครับ แสดงเป็นคอมมา กดโอเค จากนั้นกดโอเคอีกทีนึงครับ ทีนี้ค่าของรายได้ก็จะแสดงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเราอยากจะกรองข้อมูลนะครับ เราก็เลือกตรงฟิลเตอร์นะครับ เช่นในที่นี้อยากจะกรองเป็นภาคก็ลากภาคมานะครับ กรองเป็นภาค เช่น จะให้แสดงเฉพาะภาคกลาง คลิกภาคกลางกดโอเคนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเราก็จะเป็นเฉพาะภาคกลางนะครับ จากนั้นนะครับ เราอยากจะให้ลองแสดงข้อมูลเป็นกลุ่มรายได้ของแต่ละจังหวัด ซึ่งก็จะมีกลุ่มรายได้ต่ำ รายได้ปานกลาง และรายได้สูงนะครับ โดยเราจะต้องทำการยกเลิกการตั้งค่าก่อนนะครับ วิธีการหนึ่งหนึ่งคืออาจจะลากมาโยนทิ้งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกแล้วก็ remove field ก็ได้นะครับ คลิก remove field นะครับ ล้างข้อมูลออกให้หมดก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องการแสดงนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของรายได้นะครับ ดังนั้นเราลาก average income มาแสดงในช่วงของ row นะครับ ได้แบบนี้นะครับ เราจะจัดกลุ่มรายได้นะครับ โดยคลิกขวาเลือก group นะครับ ค่าเริ่มต้นของเราคือ ศูนย์ นะครับ โดยเราจะแบ่งในช่วงทุกๆ ห้าพัน นะครับ แล้วก็เลือก ห้าพัน ไปจนถึงค่าสิ้นสุดของเราคือค่าสูงสุดตัวนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ชุดข้อมูลที่แบ่งโดยใช้แบ่งที่ ห้าพัน นะครับ ต่อไปนะครับ ครูอยากจะให้แสดงรายชื่อของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ลากจังหวัดมาในช่วงของ row นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็แสดงจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราอยากจะให้แสดงรายได้ของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ เราลาก average income มาแสดงตรง value นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงเป็น count นะครับ เราเลือกแก้ไขนะครับ แก้ไข value field setting เลือกเป็น average นะครับ จัดการกับรูปแบบโดยใช้ไปที่ number นะครับ แล้วก็เลือกเป็น comma คั่นนะครับ จากนั้นกดโอเค โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ค่าที่เราได้ก็คือค่า average นะครับ ถัดมานะครับ เราอยากจะกรองโดยการใช้ปีในการกรองข้อมูลนะครับ เราก็ลาก year มาตรงฟิลเตอร์นะครับ แล้วเราจะเลือกดูเฉพาะช่วงปีที่เราต้องการนะครับ เช่น ครูอยากจะดูว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดใดที่อยู่ในกลุ่มของรายได้ยังไงบ้าง กดโอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ กลุ่มที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีเชียงรายและเชียงใหม่ เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ Save As จากนั้นตั้งชื่อว่า Group Income นะครับ กด Save นะครับ หลังจากพี่มาดีจัดการข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนไปแล้วนะครับ พี่มาดีจะทำการจัดการข้อมูลรายจ่ายเฉลี่ยต่อเดือนต่อครัวเรือนกันนะครับ นำเข้าข้อมูลในโปรแกรม Excel นะครับ โดยเราต้องทำความสะอาดข้อมูลก่อนนะครับ ลองช่วยพี่มาดีคิดหน่อยนะครับ จำนวนสมาชิกเฉลี่ยต่อครัวเรือนมีความสัมพันธ์กับรายจ่ายต่อคนต่อปีหรือไม่ โดยเริ่มต้นจาก หากเรารู้ว่าจำนวนสมาชิกเฉลี่ยต่อครัวเรือนว่ามีเท่าไหร่ ให้เราเอาจำนวนคนทั้งหมดหารกับจำนวนครัวเรือน โดยเพิ่มคอลัมน์จำนวนสมาชิกเฉลี่ยต่อครัวเรือนและใส่สูตรนะครับ จากนั้นเพิ่มคอลัมน์รายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนครับ สูตรของเราคือ รายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนเท่ากับรายจ่ายรวมทั้งหมดของคนในครัวเรือนหารด้วย สิบสอง นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการบันทึกข้อมูลครับ น่าคิดนะครับ รายได้และรายจ่ายของครัวเรือนมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ ในที่นี้พี่มาดีได้ข้อมูลรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือน และรายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนแล้ว เราจะมาเชื่อมโยงข้อมูลสองไฟล์เข้าด้วยกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะมาตรวจสอบว่าสองไฟล์นี้มีคอลัมน์ใดที่เหมือนกันอยู่นะครับ นั่นก็คือคอลัมน์จังหวัดนะครับ เราจะใช้คอลัมน์จังหวัดเป็นตัวอ้างอิงนะครับ จากนั้นให้เราหาว่าจังหวัดใดที่ไม่มีอยู่ในไฟล์ Expense นะครับ นั่นก็คือจังหวัดกรุงเทพมหานคร ให้เราคลิกขวาแล้วก็ delete นะครับ กับจังหวัดบึงกาฬนะครับ ดังนั้นเราก็ลบทิ้งเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการเชื่อมโยงสองไฟล์เข้าด้วยกันนะครับ ให้เราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ กด คอนโทรล N เราก็จะได้ไฟล์ใหม่นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่หัวคอลัมน์ว่าจังหวัดนะครับ ภาค province นะครับ แล้วก็ regions income expense นะครับ โดยเราจะเชื่อมโยงไปหาข้อมูลจังหวัดในไฟล์ income นะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เปิดไฟล์ income นะครับ คลิกไปที่คอลัมน์จังหวัดนะครับ ให้ทำการสำเนาข้อมูลนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องลบการล็อกเซลล์ก่อนนะครับ ลบ dollar sign หลังตัวเลขนะครับ แล้วก็ทำสำเนาไปถึงแถวที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ภาคก็เช่นเดียวกัน ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วไปเปิดไฟล์ income มานะครับ ตรงภาค เมื่อได้แล้วนะครับ ให้ลบ dollar sign การล็อกแถวนะครับ แล้วก็ลากมาเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ province ก็เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ทำการสำเนานะครับ Region ก็เช่นเดียวกัน เปิดไฟล์ Region เชื่อมโยง จากนั้นไปที่ Income นะครับ Income ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็มาเปิดตรงไฟล์รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ Enter นะครับ แล้วก็จัดรูปแบบนะครับ เช่นมีคอมมาไม่เอาทศนิยม ลบการล็อกแถวนะครับ ทำการสำเนานะครับ ถัดมาก็เป็น expense นะครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เปิดไฟล์ expense ที่เป็นรายจ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับ คลิกเลือกช่อง แล้วก็จากนั้นก็ลบการล็อกแถวนะครับ ทำการสำเนาแถวนะครับ เมื่อได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วทำการบันทึกนะครับ ไปที่ไฟล์ save as บันทึกเป็น income expense dot xls นะครับ สรุปขั้นตอนการเตรียมข้อมูลนะครับ หนึ่ง การทำความสะอาดข้อมูลนะครับ สอง การแปลงข้อมูล และ สาม การเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ทีนี้พี่มาดีก็สามารถจัดการข้อมูลเพื่อเตรียมสำหรับการสำรวจ หรือการนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปได้แล้วนะครับ วันนี้น้องๆเป็นผู้จัดการข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับ ไว้เจอกันในบทเรียนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ